สวัสดีครับพี่ วันนี้ถ่ายคนเดียวนะ กินแบบดมแล้วแม่งสะใจมาก โอ้คุณดูดิ เครื่องเทศข้างใน อ่ะ ต่อเรื่องของเราเลยดีกว่า วันนี้เป็นเซเว่น vs ตลาดคุณ ก็แบบซื้อของที่มันเหมือนกันนะ แล้วก็มาชนกันว่าอันไหนแซ่บกว่ากัน มาอย่างแรกเลยดีกว่า ตลาดผมจะให้อยู่ด้านขวานะ ส่วนเซเว่นผมจะให้อยู่ด้านซ้ายเสมอแล้วกันสำหรับคลิปนี้จะได้แบบดูกันง่ายๆแล้วกันข้าวต้มมัด จากตลาดนี่คู่ละ 15 บาทเดียนี่เป็นของเซเว่นนะทุกคน 29 บาทประมาณนะ โดยประมาณนั่นแหละ 29 บาทนั่นแหละ ผมขอลองกินของชาวบ้านก่อนแล้วกันนะ จ่าย 20 ทอน 5 บาทอ่ะคุณ นี่ ตลาด 15 บาทจัดเลย จะอร่อยอยู่นะ ข้าวเหนียวนุ่ม ถั่วดำ สดสดสดผมมันอาจจะมาคู่กันนะ อันนี้อาจจะเป็นกล้วยหรือเปล่า นี่นะ แล้วมันก็จะมีแบบเยื่อใบตองนี่ อันนี้เป็น เผือกคู่เลยแต่อร่อย งั้นสู้แม่งเลย นี่ของฝั่งเซเว่นนะ เซเว่นก็ไส้กล้วยอร่อยนะ หวานแล้วก็ น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าป่ะ หอมดีนะ จะแป้งจะแข็งไปนิดนึงนะ ขนาดเวฟมาอุ่นๆพร้อมกันนะเพราะว่า ตัวฝั่งตลาดเขาน่าจะทำสดใหม่วันนี้นะ แล้วมันก็ แป้งข้าวเหนียวมันหนึบมันนุ่มกว่า ฝั่งตลาดชนะ เพราะว่าข้าวเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็มีกลิ่นหอมข้าวเหนียวแล้วก็ อร่อยกว่า ฝั่งตลาดเขาส่งเอแคร์มาฮะ มีทั้งหมดกี่ลูกเนี่ย10 ลูก 10 ลูก 35 บาท ส่วนเซเว่นเขาก็ส่งเป็นเอแคร์นะ ถือว่าเป็นเอแคร์แล้วกัน เป็นเอแคร์ครีมนมสดนะฮะ ตัวนี้ของใหม่ด้วยเขาบอกว่าคนติดใจกันเกินล้านเลยนะ ตลาดก่อนแล้วกัน เซเว่นเขารวยแล้ว ทำเป็นเล่นนะเปิดมาคือหอม มีความแบบหอมจัด หอมจัดหอมจริง เฮ้ย เฮ้ย แล้วทำดีอะผมเคยทำเอแคร์แล้วนะ มันยากมากเลยอะเพราะว่าผมทำแบบไม่ดูสูตรอะเฮ้ยนี่อร่อย ไส้หวาน หอม หอมเบเกอรี่อะคุณ แป้งนุ่มหนึบ แล้วก็กัดไปทีน้ำแบบอ๊อกเข้าปากเลย ส่วนตัวนี้ฮะ มาแบบเอแคร์ครีมสดของทางเซเว่นเขาบ้าง นี่ฮะ 27 บาทของเซเว่นตัวนี้ ถ้าเทียบกันนะ อ่ะ ผมขอเทียบกันแล้วกัน คือเซเว่นเขาจะดูนุ่มกว่า ฝั่งตลาดเนี่ย คือด้านนอกจะมีความเหนียวนุ่มกว่านะฮะ มีความ texture แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แน่นกว่า ตัวนี้จะเบาบางกว่า อันนี้จะไม่มีกลิ่นแบบเตาอบ แต่ว่าจะเป็นกลิ่นนม แต่กลิ่นนมฝั่งตลาดก็มี โอ้โหเฮี้ยแล้วโอ้เฮี้ยเลย ของเซเว่นฮะ ไปเลย แป๊บนึงนะเครียดเลยอันนี้กลิ่นนมชัด ไอ้เสมอคู่นี้คือรสชาติพอๆกันเลยแล้วก็ตัวแป้งด้านนอกเนี่ย texture แบบดีตัวครีมข้างในก็หวานฉ่ำตลาดพระปิ่นสามเนี่ยเอาเรื่องนะมาแบบโซนน้ำมาดีกว่าตอนนี้ตลาดชนะไม่1คะแนนนะฝั่งเซเว่นเลยไม่ยอมนะโมโหกันเลยทีเดียวส่งนี่เลย น้ำตาลสดแบบขวดน้ำตาลนี่ ส่วนฝั่งตลาดก็แบบมึงส่งมาเป็นขวดเหรอนี่ตลาดฮะมาให้มาเป็นซุปไก่แบบนี้เลยอันนี้15 บาท เปิดขวดมา เปิดได้วะ เซเว่นนะ น้ำตาลสดเขาจะออกเป็นสีใสๆทุกคน รสชาติบางๆหวานน้อยถ้า100ผมให้ประมาณ 40% body บางมากตัวนี้นะ ไหนลองดิ น้ำตาลสดนะมันจะมีกลิ่นเหมือนเบียร์ เหมือนแก้วเบียร์ค้างคืนอะสีออกส้มๆนี่ ดู body เขาข้นขนาดนี้นะฮะ เขามาเป็นแบบ body ออกแนวสีแบบเปลือกไข่นะตัวนี้ผมจัดเลยแล้วกัน ยกนี้ผมต้องยกให้กับน้ำตาลสดของฝั่งตลาดไปเลยฮะเพราะว่า body แน่นมากแบบมันมีกลิ่นธรรมชาติแล้วก็กลิ่นที่มันกลมกล่อมแบบหนักแน่นมากตัวนี้อร่อยหอมฝั่งตลาดชนะไปฮะต่อไปนะฮะเป็นศึกระหว่างหนมจีบกุ้งโอ้โหต้องบอกเลยว่าจีบกุ้งเซเว่นนี่ถ้าไม่เก่งจริงนะสู้ไม่ได้นะจีบกุ้งเซเว่นเนี่ยเพราะว่าโหดมากฝั่งตลาดส่งมาเลย ชิ้นละ10 บาท นะครับผมแต่ขนมจีบกุ้งฝั่งตลาดเขามีนี่มาให้นะชิ้นละ10 บาทเขาก็ มีให้3ซอสนะโช ยุแล้วก็ กระเทียมเจียวแล้วก็มีซีฟู้ดไหมผมขอกินกับซีฟู้ดแล้วกันตัวนี้ราดไปอย่างนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ คุณ กุ้งจริงๆอ่ะกุ้งตรงกลางแบบ1ตัวแบบสอดเข้าไปตรงกลางแล้วรอบนอกก็คือเป็นหมูสับหมูเด้งอะไรเงี้ยเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปคุณดู กุ้ง เซเว่นกู ชิบหายแล้วมึง กุ้งผสมหมูกุ้งผสมไก่นี่จะรอดไหมเนี่ยเอาผมแบบน้ำจิ้มลงไปด้วยแล้วกันนะ นี่ แม่งก็อร่อยเหมือนกันว่ะ งานนี้คือแบบตลาดโหดมากอ่ะคุณ คือแบบ
ไปคุยกับรากมะม่วง
โอ้โห โหดจัดอะตลาดอะตลาดชนะ งานนี้ผมขอโทษนะคือจริงๆผมก็แบบแอบคิดว่าแบบเซเว่นต้องชนะในเรื่องของขนมจีบกุ้งอยู่แล้วอะ โหแต่เจออย่างนี้ไปอะมึงเซเว่นกูโกรธแล้วตอนนี้ โกรธจัดเลยอะเขาเลยจัดการส่งเป็นห่อหมกปลามาให้ หอมๆแบบนี้เลยพี่น้องแต่ฝั่งตลาดอ่ะเขาก็ไม่ยอมไง มา <laughs> นี่ของแท้ นะครับ หอมๆนี่อันนี้ผมแบบเวฟมาใหม่ๆนะโอ้ยฝั่งเซเว่นก่อนละกันเปิดมาเป็นไง นี่คุณ ไม่น่าเกลียดหน้าตาดูดีมีพริกชี้ฝงชี้ฟ้าชี้พื้นอะไรเฮ้ยคุณมัน ทำไปเล่นนะมันปลาใหญ่อยู่นะเนี่ยลองทานกับข้าวดูแล้วกันนะครับกลิ่นพริกแกงเขาดีอยู่นะอ่ะจัดเลย กลมกล่อมรสชาติกลางๆติดหวานนิดนึงความกะทิความพริกแกงได้อยู่กำลังกินเลยตัวนี้อร่อยนะอันนี้อร่อยนะ ตลาดบ้างสิ เอ้ย เนี่ยคุณ มา ฝั่งตลาดเค็มเค็มกว่าไม่ได้เค็มนะหมายถึงว่ามันนัวรสชาติมันพุ่งอ่ะ แต่ฝั่งเซเว่นเนี่ยปลาเปอร์อะไรเขาก็มาเต็มอยู่นะแต่ว่ารสชาติจะออกกลางๆเหมือนเด็กกินได้อ่ะคือมันไม่หวานไม่อะไรคือมันไม่เค็มมากมันกลางๆมันกินกับข้าวมันก็อร่อย ผมให้เซเว่นชนะอันนี้ นะครับ นี่ขนมตาลของทางตลาดสั่งส่งมาประมาณ15 บาทได้5ชิ้นใหญ่มากนะตัวนี้ หนุบๆเลยอ่ะ กลิ่นหอมซะด้วยส่วนฝั่งเซเว่นนะเขาก็ส่งมาเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหม4ชิ้นอุ่นมาเท่ากันนะทุกคนแต่ว่าทางฝั่งเซเว่นน่ะจะมีความ แป้งจะแน่นจะเหมือนจะออกแนวแบบ ตึงๆหน่อยส่วนฝั่งตลาดอ่ะเป็นคุณยายขายชาววังอ่ะนะพูดจาน่ารักด้วยแล้วก็แป้งยังดูแบบคือตัวฝั่งตลาดดูนุ่มกว่าผมขออ่ะผมฝั่งเซเว่นก่อนแล้วกันนะ มันร่วนอ่ะมันร่วนแล้วมันแตกในปากคือมันไม่น่าเกลียดนะอร่อยดีนะกินง่ายหอมหวานแต่ว่ามันจะออกแนวแห้งนิดนึงเดี๋ยวมาฝั่งของตลาดกันบ้างดีกว่าตัวนี้ พี่ดูข้างในดิ เนี่ยมันนุ่มกว่าแล้วมันกินเพลินกว่า ตลาดชนะ แต่อันนี้คือไม่น่าเกลียดรสชาติอร่อยดี มันจะแบบล้าวๆหน่อยคือมันล้าวๆมันก็อร่อยนะคือมันแบบมันเหมือนผงๆอ่ะ คู่นี้น่าสนใจมากระหว่างฝั่งตลาดกับฝั่งเซเว่นเอาเป็นครัวซองของทางเซเว่นมาเป็นมันมีหลายแบบมากอะผมเอาแบบนี้มานะครับส่วนฝั่งของตลาดมาเป็นแบบนี้นะฮะชิ้นละ25 บาทมั้งใช่เซเว่น16 บาทอันนี้ตลาด25 บาท ปึ๊บ นี่สวยงามไหมครับเพื่อนๆ ฝั่งของทางเซเว่นจะเป็นรูปทรงที่เหมือนหมอนหนุนที่น่ารัก โอ้โหด้านในไม่กลวงนะตัวนี้เป็นด้านในแบบแน่นๆเลยเป็นเหมือนขนมปังไง <laughs> เสียงกูเป็นไรวะ เหมือนขนมปังซะมากกว่ากลิ่นเนยไม่ค่อยชัดแฮะตัวตลาดบ้างนี่ ตลาด มันจะเป็นแบบ layer ของที่เหมือนครัวซองมากกว่า ชัดเลย ตลาดชนะฮะ ตัวนี้หอมเนยกว่า texture ดีกว่าตัวนี้เซเว่นจะเหมือนขนมปังไปหน่อยนะ อันเนี้ยกรอบหอมเนยตลาดชนะฮะตัวนี้ครัวซองนะฮะเซเว่นส่งข้าวกล่องพะแนงมานี่ คือเขาก็มีข้าวแล้วก็มีทอดมันปลาด้วยนะแล้วก็เป็นพะแนงอันนี้ผมทำการแบบอุ่นไปเรียบร้อยแล้วผมเปิดมาแค่พะแนงนี่พะแนงเซเว่นเป็นพะแนงอกไก่แต่ว่าเอาเรื่องของรสชาติละกันส่วนฝั่งตลาดเขาให้พะแนงมาถุงนี้50ร้านข้าวแกงคนเคยรวยเนี่ยร้านนี้ผมก็กินบ่อยนะเป็นพะแนงหมูทุกคน50 บาท โอ้โหโอ้โหโอ้โห50 บาทนี่เยอะเยอะเยอะนะคือร้านนี้เขาให้หมูเยอะนี่50ตลาด vs กับ เซเว่นอุ้ยสีเซเว่นสวยนะพะแนงไก่เซเว่นเขาดูแบบข้นนะ หวานทานง่ายไก่เขานุ่มไม่ได้อกไก่แล้วเนี่ยนัวกลมกล่อมมาฝั่งของทางตลาดบ้างเป็นพะแนงหมู เนี่ย สวยๆเลยพี่น้อง รสชาติแม่งเหมือนกันเลยเสมอนะฮะ สูสีกัน 1-1 โอเคไปต่อเซเว่นส่งมาเป็นตัวนี้สุนิสาเป็นแหนมหมูย่างนะส่วนทางตลาดก็เป็นแหนมไส้กรอกอีสานเหมือนกัน ยิ่งใหญ่มาก อย่าทุ่นหน้าเลยคุณดูดิ25 บาทคุณ คือเนี่ยทุงทุงทุงเสาหู้ล่ะของแท้เลยไซฝรั่งนะครับผม มันไม่ค่อยเหมือนกันนะคือตัวนี้มันเป็นของทางเซเว่นเขามันเป็นแบบ <laughs> เอ้ย มันเป็นแหนมคุณแต่อันเนี้ยมันก็เป็นไส้กรอกอีสานแต่อันนี้มันเป็นแหนมอะเอาไม่เป็นไร ลองชิมดูกัน มันเปรี้ยวนะของทางตลาดบ้าง อันนี้มันเป็นแบบ วุ้นเส้นข้าวอะไรอย่างงี้มากกว่าคุณเสมอไปแล้วกันตัวนี้เพราะว่ามันเหมือนกับมันต่างกันไปหน่อยนะมันให้คะแนนยากนะตัวนี้ต้องหล่นใส่ขานี่ต้องหาหมอเลยนะเนี่ย พิซซ่าของทางเซเว่นเขาส่งมาเป็นนีโอพิซซ่านะทุกคน แล้วก็เป็นแบบหน้าชีสเอางี้มันยังพอสู้กันได้แต่ว่าอันนี้เป็นฮาวายเอียนของทางตลาดฮาวายเอียนของทางตลาด25 บาท ผมให้ฝั่งตลาดก่อนแล้วกัน อุ้ย ทำยังไงอ่ะ รสชาติจะออกแบบมายองเนสหวานๆอะมายองเนสสีส้มๆอะนี่ของฝั่งนีโอพิซซ่าเป็นแบบชีส นีโอชนะไปเลยครับฝั่งเซเว่นมันมีกลิ่นอายของความแบบพิซซ่าจริงๆอ่ะอิตาเลียน บองบังฟรยังตองโยอ่ะอร่อยนะเนี่ยเพิ่งเคยกินคือตัวเนี้ยอร่อยไปคู่ต่อไปแล้วเหลือประมาณสัก 3-4 คู่นะมันหวานทางเซเว่นส่งเข้าประกวดนะมันหวานเผาตัวนี้นะครับราคาประมาณ27 บาทพระปิ่น3ส่งให้มา1ไร่กันเลยทีเดียวโอ้25 บาทเยอะ เกิน มันหวานของซังเซเว่นก็จะให้มาเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้ตัดมาเป็นท่อนๆแล้วนะของฝั่งตลาด คล้ายๆ หวาน ติดคอ แมงลากลูกกระเดือกลงไปข้างล่างเลย ชอบมันเนี้ยชอบความเปลือกมันอะ เนื้อมันรู้สึกเนียนนุ่มกว่าแล้วก็ผมว่าอูมามิกว่าดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า ผมให้ฟังเสียง กัดแล้วมันจะกรึบ ตลาดชนะไหมฮะฝั่งนี้มันหวานก็อร่อยดีนะครับตัวนี้เปียกปูน ขนมไทยหากินยากนะของฝั่งเซเว่นเขาก็ส่งมาในราคาประมาณ27 บาทบ้านเราอยู่ไหนนี่ร้านคุณป้าเหมือนคนเดิมนะ ก็เป็นเปียกปูนแบบ แต่คุณแบบ นี่ ดั้งเดิม เป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ทุกคนแล้วก็ให้เป็นแบบมะพร้าวขูดมาด้วยข้นๆเลยพี่น้อง กะทิเขาทำมาดีเว้ยนะดูข้นดีอ่ะ นี่ โอ้โอ้ไปกินเลยแล้วกัน อร่อยอ่ะคือ texture มันจะแบบครีมครีมอ่ะ แต่รสชาติเหมือนชาเขียวเลยอ่ะแล้วก็มันๆของทางกะทิส่วนทางตลาดคือมันจะออกมาเป็นแนวแบบ เด้งดึงหนึบหนับเลยอ่ะคุณนี่ ใส่มะพร้าวลงไปแบบนี้นี่ ทรงผมใหม่ อร่อยเฮ้ยมันต้องกินคู่กับมะพร้าวอันนี้จริงๆอ่ะหนึบหวานหอมกำลังดีแล้วก็ไม่หวานมากพอเจอกับมะพร้าวขูดเข้าไปอ่ะมันทำให้แบบ มันเกิดรสชาติที่มันคอมไบกันนี่ภาษาอังกฤษ มันรวมตัวกันได้ดีมันเหมือนกับความมะพร้าวอยู่ฝั่งนี้ความอันนี้อยู่ฝั่งนี้แล้วมันแบบมีน้ำอุ่นๆไหลมาอยู่ตรงกลางเป็นแบบแม่น้ำชีและแม่น้ำโขงสองสีนี่รวมกันแล้วแบบบูมฝั่งตลาดชนะ เดี๋ยวผมเก็บให้เพื่อนกินต่ออันนี้เพื่อนนายชอบนะอันนี้เพื่อนก็ชอบข้าวเหนียวหมูย่าง ของทางเซเว่นนะฮะอันนี้ประมาณ30 บาทนี่ของฝั่งตลาดไม้ละ10 บาท นี่แม่งผมหาหมูที่มันเป็นแบบไม่นมสดอ่ะมันหาไม่เจอนะส่วนทางหมูปิ้งของทางเซเว่นนะเขาก็จะเป็นแบบชิ้นๆแบบนี้นะให้มาเยอะเท่านี้เลยอยู่ในกล่องของข้าวเหนียวหมูย่างซีพี นมสดก็อร่อยด้วยว่ะมันแน่นอยู่นะหวาน นัวเซเว่นบ้าง อันเนี้ยเขาให้มานะกินคู่กับข้าวเหนียวในนี้มีข้าวเหนียวด้วยแล้วก็มีหมูแบบนี้ผมใช้ไม้นี้จิ้มเฉยๆมา เซเว่นอร่อยกว่าได้กลิ่นแบบ สามเกลอด้วยอ่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็มีความรสชาติที่ หลายมิติกว่าเค็มเปรี้ยวหวาน อะไรอย่างเงี้ยมัน
ตูม
นี่คือชีสบอลของทางตลาดและ นี่คือชีสบอลของทางเซเว่นแต่ว่าตอนแรกนึกว่าเป็นชีสบอลนะแต่ว่าพอมาดูปุ๊บมันก็เป็นชีสบอลนั่นแหละแต่ว่ามันบอกว่าทำจากไก่พามาดูแล้วกันผมนึกว่าเป็นชีสบอลนี่นักเก็ตไก่เหรออ๋อด้านนอกเป็นนักเก็ตไก่และด้านในก็คือใส่ชีสไว้ให้แบบอย่างนี้เลยนะครับผมซัดเลยแล้วกัน รสชาติชีส สงสัย อุ่นมาไม่ดีพอถ้าเอาไปทอดน่าจะอร่อยชีสทอดตลาดชิ้นละ10 บาทคุณ ผมเวฟมาไม่น่าดีพอนะแต่ว่าไม่เป็นไรกินรสชาติแล้วกันด้านในเป็นแบบนี้ ด้านนอกเขาแบบเขย่าผงชีสมาด้วยไงผมบอกให้เขาไปเขย่าผงชีสด้านในเป็นเหมือนเป็นมันบดนะแต่รสชาติผงชีสเขาอร่อยไง ประมาณนี้กัน รวมๆแล้วฝั่งตลาดนัดก็ ดูสดใหม่ดู fresh ก็เลยอร่อยแล้วก็เป็นผู้ชนะไปในคลิปนี้นะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ฮะ